เหลืออยู่สองชุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้สมบูรณ์ชุดที่ที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ ดอกเดียวรอบคันนะฮะสี่จุด แต่ว่าไอ้ตัวนี้ เหลือแต่กุญแจสวิตช์อย่างเดียวกุญกุญแจไม่มีเลยต้องไปทำนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันชอบหักครับ เดยตรงที่ที่ที่แป้นแต่ฮะ มันกรอบชอบชอบหักครับ ก็คือตัวนี้ไม่สมบูรณ์สวิตช์สวิตช์ใช้ได้แต่กุญแจไม่มีนะครับ ถ้าถ้าเกิดจะราคาประหยัดก็ต้องเอาตัวนี้ไปแล้วเพื่อที่ไปเลาะกุญแจแล้วก็ทำกุญแจเอาใหม่หรือจะให้ผมทำก็ได้ดอกหนึ่ง เฉพาะดอกค่าค่าดอกอะสี่ร้อยห้าสิบค่ากัดดอกนะแต่ว่ามันต้องเสียค่ารื้ออีกประมาณน่าจะสองร้อยครับค่ารื้อค่าทำประมาณนี้ช่างเขาจะทำ ที่ทำปกตินะฮะ ดอก ดอกพร้อมใช้มันก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบวกสองร้อยเป็นเท่าไหร่ฮะ สองร้อยห้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดร้อยฮะเจ็ดร้อยประมาณนี้ฮะ ชุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาประหยัดต้องเอาเป็นตัวนี้ไป แต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับว่ารถทั้งคันมันใช้กุญแจดอกเดียวมันก็จะไม่สะดวกหน่อย เลือกเอาราคาประหยัด